ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 2 สิงหาคม 2568 แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด 8 กับ 4 ฟัน 4 เจาะ 98 94 84 ชุด 3 ตัว 984 แนวทางลาว VIP วิ่งรูด 6 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 56 52 62 ชุด 3 ตัว 562 แนวทางลาวสามัคคี VIP วิ่งรูด 8 กับ 1 ฟัน 1 เจาะ 78 71 81 ชุด 3 ตัว 781 แนวทางลาวสตาร์ VIP วิ่งรูด 3 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 37 34 74 ชุด 3 ตัว 374 แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด 8 กับ 1 ฟัน 8 เจาะ 91 98 18 ชุด 3 ตัว 918 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ